หยุดหยุดอย่ากระชากอย่างนี้แม่ใช้
โอ้โอ้โอ้ สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ก็จะมาเล่น Free Fire กันนะคะ เพราะว่าเพื่อนไม่ว่างถ่ายตอนบ่ายนะคะ ก็เลยต้องมาเล่น Free Fire แทนเล่นกับน้องนะคะปะ
ได้เดี๋ยวแบก
เริ่มเลย
เดี๋ยวพาแบกขึ้นแรง <laughs> เดี๋ยวพาไปแอคโซนฟรีสไตล์ขาย
นี่นะคะก็เข้า Free Fire มาไปที่เรียบร้อยแล้ว
วันนี้เอา rank อะไรดีเอา silver ก่อนไหม
คืออะไรไม่รู้จักไม่เคยเล่นนะ
แม่ใช้อยู่
อ่ะตอนแรกอ่ะเราจะเข้าไปแล้วจะเป็นโหมดอันนี้อยู่เราต้องกดเริ่มเล่นก่อนพอเล่นเสร็จเดี๋ยวมา add ชื่อ login ด้วย Facebook ไหม
ไม่มี ตอนนี้ขอ login ก่อนนะคะ
ใหญ่ไป
ก็ login ไปแล้วนะคะ
อ่ะ
เราก็เริ่มเกมเลย โอ๊ย โหลดก็ช้าเนี่ย
โอ้นี่
โอ๊ย
แป๊บหนึ่งพี่แป๊บหนึ่ง
ไม่ชอบอ่ะ
เฮ้ยมันมีอยู่ตัวหนึ่งนะแป๊บหนึ่ง
ไหน
ตัวละครพี่มีตัวละครหญิงปะเนี่ยเออนี่ไง
นี่มันสวมใส่ได้แบบฟรีๆเลยเหรอ
เอาเฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งเดี๋ยวผมใส่ให้กำลังใช้งานโอ้นี่แป๊บนึงเดี๋ยว
เฮ้ยมันสวมใส่ฟรีเลยเหรอ
เอาแต่เสื้อพี่ไม่มีตัวผู้หญิงอะดิ
ถาวรเลยเหรอ
ถาวร
เฮ้ย
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวไปดูให้
ไม่เคยเล่น
แป๊บนึงเออถาวรถาวรถาวรแป๊บนึงเดี๋ยวดูคู่
โอ้โห มีแค่ตัวเนี้ย
ดาวน์โหลด
อ่ะ น้องทีดาวน์โหลดอะไร
สัตว์เลี้ยง
มันมีไอ้นั้นไหมอ่ะ
มีอะไร
เดี๋ยว มันมีอันนั้นไหม
มีอะไร
มันต้องใช้เมมไหมเนี่ย
ไม่ต้อง
อ๋อ ไม่อยากได้คู่หัวมันน่าเกลียดอ่ะ น้องทีเข้าเข้าแคนน้องทีก่อนดี
ถ้าถ้า เดี๋ยวมันต้องแอดชื่อเหรอเจ๊ชื่ออะไรอ่ะออสตินอะไรนะ
<laughs> ออสติน <laughs> สวยมากค่ะ
อืมดูสิออะไรนะ
ออสติน
ออ
สอตออีนอ สอ มา เดี๋ยวพิมพ์ให้
นี่เข้าไปรับด้วยฮะเออได้ห้าสิบโกก็ยังดีอันนี้คือรหัสเก่าพี่มันเข้าได้
เฮ้ย พอหรือยัง
มันมันต้องรับของ
โอ้ยยังไม่ได้ดูออสติน
เฮ้ย การควบคุมอะไรเนี่ย
โอ้ย แล้วไปเข้าทำไมล่ะ
มันมันขึ้นให้กดอ่ะอ่ะแป๊บนึงพิมพ์อ๋อหนึ่งสองสาม S ป่ะ S เล็กหรือ S ใหญ่นี่กดกดกดมาใส่ตรงนี้เอ้ยไม่ใช่ S เล็กหรือ S ใหญ่ S นี่ไง
อืม
ไหน
yes ได้เป็นเพื่อนกับน้องทีแล้วค่ะอุ้ยน้องทีเปลี่ยน
Into you.
น้องทีเปลี่ย ชื่อเนี้ยเปลี่ยนยังไงอ่ะ
ถ้าเปลี่ยนมันต้องมีบัตร
บัตรอะไรอ่ะ
โอ้โหตัวเนี้ย ไม่ไม่เขาไม่แจกแล้ว
บัตรอะไรอ่ะ ทำไมเขา
นี่พี่รับเงินไปก่อน นั้นก็แป๊บหนึ่งนะแม่ ตัวละครเอ้ยไม่ใช่สิต้องแต่งตัว แต่งตัวอื่นๆ โปรไฟล์อยู่ไหนอ่ะ เอ้า
เฮ้ยเล่นอะไร
ไม่เอา
หรือจะเอาอันนี้
เอางี้
อันนี้นะ
ขอดูโปรไฟล์หน่อย
อ่ะ ไปเลยเปล่าพี่
มาเดี๋ยวเราจะเข้ายังไงล่ะจะไปรู้ไหมล่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมเชิญพี่ไปนะ
ไม่เคยเล่นนะ
นี่เชิญไปแล้วพี่กดรับเลย
เฮ้ยเจ
เออ
ขอเชิญหน่อย
อนุอนุญาตไหม
อะไรอ่ะ
อนุญาตเถอะ
เอา
นี่มันก็ ทำไมทำไมมันเป็นอย่าง
เอา
เจ้าให้น้องเล่นด้วย
นี้ก็เข้า
เฮ้ย
เข้ามา
ทีทำไมเจ๊เป็นอย่างนี้อ่ะอันนี้ใช่เจ๊ปะเนี่ย
ไหน
เนี่ย
ใช่
แล้วทำไมน้องดีเป็นอย่างนี้อ่ะ
เจไม่ได้ดาวน์โหลดไง แป๊บนึงกดให้ยุทธเข้าก่อน เอ๊ะ เอาโหมดอะไรดี
ไม่รู้ เอาหมดที่มันง่ายๆอ่ะสาธุขออันนี้ก็คือ อี พี หนึ่งนะคะไปดู อี พี สองกันเลย
ไปเดี๋ยวพาแบก
เออไม่ต้อง อี พี สองหรอกเล่นเลยละกันนะ เล่นยังไงก็ยังไม่รู้เลยค่ะ ที่ไม่ได้รู้เล่นยังไงช่วยด้วยนะ
ได้ได้
นี่นะคะออสติน น้องพี่ทำไมจอมยุทธเขียนเป็นจอมยุทธเก้าเก้าเก้าได้อะ
มันต้องมีบัตรเปลี่ยนชื่อพี่ บัตรเปลี่ยนชื่ออ่ะมันต้องมันต้องเก็บ อันนี้ผมก็ไม่รู้บางทีมันก็แจกฟรี
โอ้ย ไม่กล้าเล่นนะ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่แอดด้วย
พี่เล่นอะไรอ่ะโอ้โห
อ้าวเฮ้ย มันทำไมเมื่อกี้กด สี่ วี สี่ แล้วมันมาแรงอะ
อี <laughs> ยิงคนตัวดำต่อยต่อยอี เอ้ย
ไปเริ่มเกมนะ
รุดเล่นเป็นตัวละครไฮโตะ
โอ้ยก็เล่นไม่เป็น
อยากได้ชุดตัวเนี้ย
ไม่ได้
สุยมีสไตล์
ใครแบกวะเนี่ยจีบ
อะไร
เดี๋ยวบางทีพาโดดเดี๋ยวบางทีพาโดดเดี๋ยวเดี๋ยวพาโดดเดี๋ยวพาโดด เดี๋ยวพาโดดลงไหนลงไหน โพชินกมะ
เอาไอ้กี้
ลงโพชินกแหละโพชินก
ยุดลงแล้วไม่ได้
โพชินกคนน้อย
เอาคนน้อย
เอาทำไมของผมมันเป็นยานะพี่ทำไมของพี่มัน
เอา
มันพี่ไม่ได้ดาวน์โหลด
ดาวน์โหลดอะไรก่อน
มาไม่ได้ดาวน์โหลดว่าแต่ตัวและตัวละครมันเป็นยังไง
ของน้องทีเป็นกล้ามมัด
เจกดเลิกติดตามเลยแล้วไป ไปตรง
เอา เอาที
ไปแยกกันฟาร์มแยกกันฟาร์ม
ไอ้
ไป
น้องทีแล้วทำไมเจ้ไม่
นะ โอ้ยกระสุน เอ อาร์ มาทำไมเนี่ย
โอ้ย
น้องที
อะไร
โอ้ย
โอ้ยระวัง
แล้วจะเล่นยังไงจะรู้ไหมเนี่ย
ก็เจ๊กดวิ่งเลยกด
ที่อยู่ไหนล่ะ
อยู่บ้านฟาร์มเนี่ยข้างบนเนี่ย
อู้อันนี้คืออะไรอ่ะ
เฮ้ยนี่ไงเจอเจอ
อันนี้สลิงอันนี้สลิง
อุ้ยเจอคัน อุ้ย
น้องทีช่วยเจ้หน่อยดิ
เฮ้ยคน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 มีคนอยู่ข้างหน้า มีคนมีคน
เฮ้ยมีคนเห็น
ไหนคน
เฮ้ยนี่นี่นี่
ยิง
เอามันหนีเข้าบ้านไปแล้ว
น้องทีเจ้ไม่มีปืนอ่ะ
เฮ้ยตามตามตามเพื่อน ตามไปเก็บเลย
เฮ้ย นี่นี่ไงนี่เหรอเฮ้ย
อืม
เฮ้ย
ที
ระวังนะ
เพื่อนช่วยด้วย
แตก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 
เพื่อนเกือบตาย
มันมีคนมาไอที
แตกหนึ่งแตกหนึ่งแตกหนึ่งเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอที
ช่วยด้วย
ไอทีทำไมไม่ชุบ
เจ๊เข้ามาก่อน
ทำไมไม่ช่วยล่ะโอ้โหนั่นไงตายเลย
ทีมาชุบสิ
เอากระสุนหมดอ่ะ
โอ้ย ดูดิไม่ชุบเนี่ย
หยุดตายเล ย